สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะฟอร์มทีมนะคะ ที่จะมากำจัดนะคะ หรือมาต่อต้านส่วนของทีมตีไวนั่นเองค่ะ เพราะว่าก็ยังมีบางคนนะคะที่ยังคงใช้ทีมตีไวเพื่อมาตีเรานะคะ หรือบางทีเนี่ยเราจะเจอเป็นทีมตั้งรับนะคะ ก็วันนี้นะคะเซฟก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าเราควรจะตั้งรับยังไงนะคะ หรือว่าตั้งทีมอะไรไปโจมตีดีค่ะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะคะว่าทีมแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีมแรกเนี่ยก็จะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ จะมีนางฟ้าทะเลนะคะ เราจะมี support หนึ่งเนาะ healing หนึ่งตัวนะคะ สมบัติ สิบสอง ทุกชิ้นเลยนะ ค่อนข้างน่ากลัวมากนะ แต่ไม่มีนาฬิกาค่ะ ฝั่งเรานะคะ การเซตทีมนะคะ ก็คือเซตเป็นแท้งสอง ตัวหนึ่งนะคะ เป็นคุณป้านะคะ โฮลี่เบอรี่ และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเคฟนะคะ เซฟจะเอาเคฟมาเวลาเจอกับทีมตีไวนะคะ เพราะว่าเคฟเนี่ยจะคอย buff ให้ damage สองตัวกลางของเซฟเนี่ยถึกยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าทีมตีไวเนี่ยลดเลือดค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะต้องมีเคฟเพื่อคอย buff ให้นะคะ มาถึงเคฟ buff ก่อนเลยจ้า นางฟ้าทะเล stun นะคะ แล้วก็คุณย่าโฮลี่เบอรี่เนี่ยผลักทุกตัวนะคะ ไปอยู่กองกัน แล้วก็ใช้ฉลามเนาะ ที่จริงถ้าใครมีลูกเกดนะสามารถใช้ลูกเกดได้ลูกเกดทำ damage แถวกลางได้ดีกว่านี้อีกนะคะ ดีกว่าฉลามอีก นี่ค่ะ ก็จังหวะนางฟ้าเรา stun นะคะ จะ stun ช่วงที่แบบมาร์แลนหรือไลแลกนะคะ ใช้ skill นะคะ ที่มันตีไวแบบมากๆเลยนะคะ เออ ที่มันแบบลด damage เราหนักมากอะไรเงี้ย เออ จะพอดีเลยนะคะ การมีนางฟ้าทะเลช่วย stun ได้ดีมากๆนะคะ และการขัดจังหวะเนี่ยก็ถือว่าดีเช่นกันนะคะ หลักๆก็คืออย่างที่เซฟบอกนะคะ คือเคปคอย buff เนาะให้กับทีม ตัวของ damage สองตัวที่ค่อนข้างบางนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถยืนเพื่อที่จะ stun ต่อได้แล้วค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะถูกเอ่อเก็บออกจากเกมนะคะ ภายใน turn แรกที่เราโดนลดเลือดเลยนะคะ ก็เลยจะต้องมีเคฟเพื่อคอย buff ให้จะได้จะได้ยืนในรอบที่สองรอบที่สามต่อไปได้นะคะ และจะได้ทำ damage ไปด้วย การมีคุณป้าโฮลี่เบอรี่นะคะ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะเป็นแท้งนะคะที่คอยยืนแล้วสามารถทำ damage แล้วก็ไปผลักไปกองกันนะคะ แล้วค่อยใช้ตัวสายส้มโจมตีนะคะ จะเป็นลูกเกดหรือฉลามก็ได้เนาะ เพื่อที่จะไปโจมตีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทีมนี้นะคะจะไม่มีนางฟ้าทะเลนะคะ แล้วก็ไม่มีเพียวเวลานะคะ เขาจะมีเคฟ ซึ่งถ้าทีมแบบนี้ค่อนข้างน่ากลัวมาก เพราะเราจะไม่สามารถยืนไหวนะคะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมีเคฟก็คือถึกทั้งคู่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เหมือนจะไม่มีผลอะไรเลย ถ้าเหลือเอาเคฟมาฝั่งเรานะคะ อ่าวิธีถ้าเราเจอทีมแบบนี้นะคะ การตั้งรับหรือการเจอเนี่ยคือมีสองอย่างคือหนึ่งหลีกเลี่ยงกับสองนะคะ สามารถเปลี่ยนจากคุณป้าโฮลี่เบอร์รี่เนี่ยเป็นตัวของเวลเวทนะคะ เพื่อที่จะคอยดึงเพชรทีหรือดึงตัวของมินช็อกนะคะ มา stun และกำจัดออกจากเกมไปก่อนได้นะคะ นะคะ แล้วก็ยังคงใช้ฉลามกับตัวของนางฟ้าทะเลต่อได้ค่ะ นะจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือจะเป็นตัวของนางฟ้าทะเลแล้วก็เป็นแทงสามก็ได้ค่ะ แต่อันนี้อาจจะเสี่ยงหน่อย หรือนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เป็นลูกเอ่อใช้เป็นเอ่อตัวของราสเบอร์รี่ก็ได้นะคะ มาแทนในส่วนของโฮลี่เบอร์รี่ค่ะสำหรับทีมเมื่อกี้นะคะ ทีมนี้นะคะเหมือนเซตที่เซฟเคยเจอเลยนะ ก็ เขาจะมีเคฟนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราใช้นางฟ้าทะเลของเราไปเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะถึกขึ้นก็จริงค่ะ แต่เขาจะมี damage หนักๆอยู่แค่ตัวของไลแลกนะคะ แล้วเหมือนมาร์แดนของเขาจะ damage ยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะคะ นี่เราก็สามารถเซตทีมสองแทงนะคะ ไปสู้ได้เลยค่ะ ก็จะบอกเลยนะคะว่าถ้าเราเจอทีมตีไวที่เป็นสองฮิวนะคะ ถือว่าเราถ้าเราทำเซตนี้เอาไปสู้มีโอกาสชนะเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ในการชนะเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆจากที่เซฟ เอาทีมของเซฟเนี่ยไป test กับทีมตีไวแต่ละทีมนะคะ ที่เจอมา ก็จะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะแพ้ทีมที่มีเพทีเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งตัวที่จะเอาเวลเวทนะคะ หรือลาสเบอร์รี่ไปเนาะเพื่อที่จะไปจิ้มตัว damage ให้ออกจากเกมไปก่อน ค่ะ นี่นะคะ แต่ถามว่าตอนนี้คนใช้เยอะไหม คนใช้ยังไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเหมือนพอตัวของพายฟักทองมาใช่ไหมทุกคน ทีมของ พี เอส ที หรือว่าทีมตีไวเนี่ยจะจะหายไปเลยนะคะ จะแบบมีน้อยมากหรือไม่เขาก็จะสลับสลับผลัดเปลี่ยนนะคะมาเป็นทีมไปโจมตีมากกว่านะคะ จะไม่ค่อยตั้งรับกันเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นสองฮิลอีกแล้วนะคะ แต่ damage เนี่ยจะมีสามตัวนะคะ รวมมัดแลนไปด้วยเนาะนี่ค่ะ ได้แบบได้รับ buff นะคะจากเคฟนะคะ แต่เหมือนรอบนี้นะ เพราะว่าเซฟไปปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งนะคะ อ่า ดูได้เลยว่าตัวของฉลามเนี่ยไม่ได้รับ buff จากเคฟนะคะ เป็นพี่วิลาแทนนะคะ นี่ ทีมนี้นะคะ ถามว่าทำไมถึงชนะ เพราะว่าเขาใช้ พี เอส ที แล้วใช่ไหม อันนี้นะคะ ชนะจากที่ดูคืออาจจะเป็นเพราะในเรื่องสมบัตินะคะ ยังไม่ตัน สิบสอง แล้วอีกฝั่งเนี่ยมีสมบัติ แปด นะคะ ในส่วนของผ้าคลุมตีไว แล้วก็ถ้าคัมภีร์เมื่อกี้เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนะคะ จะเป็นเลเวลสิบ ค่ะ เราก็มีโอกาสชนะนอน คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครทีมไหนที่ไม่ได้ใช้สมบัติ สิบสอง เนี่ย ทุกคนเรามีโอกาสชนะมากๆนะคะ ถ้าใช้ทีมเป็นทีมนี้ นะคะ นี่ก็จะพยายาม test ใน arena เลยเพราะว่า เพื่อนแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยมีใครตั้งรับเป็นทีมของตีไวแล้วทุกคนนะคะก็เลยจะต้องลองนะคะกับใน arena เลยนะ เพื่อจะได้รู้นะคะว่าเอ่อ อ่าค่ะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ และในส่วนของท็อปปิ้งนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ยเซฟเซตเป็นท็อปปิ้งเดิมหมดเลยนะคะ สามารถดูได้จากคลิปอื่นๆได้เลยนะคะ แต่ตัวคลิปเนี่ยก็จะยังเป็นท็อปปิ้ง cool time นะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็เน้นในส่วนของลดความเสียหายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมมากๆค่ะ ใครมีคำแนะนำอะไรสามารถแนะนำได้เลยนะคะ และติชมได้เลยนะคะเซฟจะนำไปปรับปรุงทุกคำพูดเลยนะคะ และเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ มารอดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ